นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 148 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราในทุกๆช่องทางด้วย เอาละครับ เดี๋ยวก็ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า บอกได้เลยว่าเนื้อหาหลังจากนี้ที่ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ พอไปลองอ่านมาโอ้ยสุดยอดครับ ห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียว เพราะว่าการที่พระเอกจะไปเล่นกับฝ่ายศัตรูนี้ ตอนแรกเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรเนาะแต่ไปไปมามามันกลับกลายเป็นสุดยอดสงคราม ที่รุนแรงยิ่งกว่าตอนที่พระเอกของเรานั้น ได้เข้าปะทะกับ10มหายอดฝีมือของฝั่งคุณธรรมเสียอีก โอเคครับ ไปเริ่มความสนุกกันเลย หลังจากที่พระเอกของเราได้แจ็คพอตจากการเปิดกล่องลึกลับ ใครจะไปคิดเล่าว่ากล่องที่ใช้ราคาในการแลกด้วย 2,000 แต้มบุญนั้นกลับทำให้พระเอกของเราได้รางวัลใหญ่กลับมามากมาย นี่คือรางวัลที่ทำให้พระเอกของเรานั้น หัวใจ ของเขานะครับเต้นเร็วที่สุดตั้งแต่มาอยู่โลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดสุดยอดระเบิดพลังของจีเทียนเต้า ไม่ว่าจะเป็นสมบัติระดับสวงสวรรค์อย่างผ้าไหมนิพพาน และยังมีการ์ดขัดเกลา สุดยอดอาวุธ ไม่ใช่แค่นั้น พระเอกยังได้ สิ่งที่เรียกว่าร่างอวตารปัญจแห่งการเกิดใหม่ที่ต้องใช้ 12,000 แต้มบุญในการซื้อเลย ครั้งนี้พระเอกของเราได้รับกลับมาอย่างน้อยๆ 20,000 แต้มบุญแน่นอน ไม่พอนะครับ ตอนนี้พระเอกของเรายังคงค้นพบอีกว่า แม้กระทั่งตัวกล่องลึกลับเองก็เป็นสุดยอดสมบัติรับสวงสวรรค์ใช่แล้วมันคือถุงมือนักสู้ อย่างไรก็ตามนะครับ ถุงมือนักสู้นี้นั้น มันแปลกไปเป็นอย่างมาก เพราะว่าปกติหากมีสมบัติรับสวงสวรรค์ชิ้นใดที่ได้มาจากระบบนั้น ระบบก็จะได้มีการแสดงข้อความแนะนำหรืออธิบายอะไรเกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้ แต่สิ่งนี้นั้นกลับไม่เลย อาวุธนี้นั้น ดูเหมือนว่ามันจะไม่ธรรมดาจริงๆ เฮ้ ไม่แนะนำอะไร เช่นนั้นแล้วไม่ใช่อาวุธที่ข้าควรจะมอบให้กับเจ้าเย่งั้นเหรอ ดูโจพยายามจินตนาการนะครับว่าตัวเองควรที่จะมอบอาวุธสมบัติรับสวงสวรรค์ชิ้นใดให้กับเจ้าเย่ดี แต่เมื่อนึกถึงภาพที่เจ้าเย่สวมถุงมือนักสู้นะครับที่ดูหนักแน่นราวกับค้อนปอนนี้ มันดูไม่เข้ากันเอาเสียเลย มันคงดูไม่เหมาะสมจริงๆนั่นแหละ อาวุธชิ้นนี้ต้องเป็นสมบัติล้ำค่าแน่ คงจะไม่ด้อยไปกว่ากระบี่ตัดชีวา ลู่โจได้เก็บอาวุธทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะเดินออกจากห้องลับไป และเมื่อตัวเขามาถึงห้องโถงใหญ่นะครับ ลู่โจก็ได้สังเกตเห็นหยวนเอ๋อและเจ้าเย่นั้นรออยู่ก่อนแล้ว เจ้าเย่ เจ้าไม่ได้กลับไปฝึกฝนตัวเองหรอกเหรอ เมื่อเห็นอาจารย์ปรากฏนะครับ เจ้าเย่รีบคารวะทันที สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ มีอะไรกันงั้นเหรอ ศิษย์น้องเจ็ดส่งข่าวมาบอกว่าเจ้าสำนักวิหารปีศาจเหรินบู่ผงคนนั้น ตอนนี้เขาก็อยู่ในเมืองถังซี และที่สำคัญอาจารย์ยิ่งไปกว่านั้น มีอะไรพูดมา ยิ่งไปกว่านั้นเหล่าทายาทของ10คนทรงในตอนนี้เตรียมเวทมนต์คาถาเอาไว้พร้อมแล้ว เจ้าพวกนั้นตั้งใจจะทำลายม่านพลังของจินถิงซานค่ะ เจ้าเย่ได้พูดขึ้น ลู่โจถึงกับสะดุ้งเล็กน้อยนะครับเมื่อได้ฟังแบบนั้นแต่ถึงยังไงก็ตามสีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้เริ่มพูดขึ้นข้อมูลของเจ้าจิตเชื่อถือได้สินะหยวนเอ๋อที่ได้ฟังแบบนั้นก็พูดมาใช่แล้วศิษย์พี่เจ็ดไม่ใช่คนเดียวที่ส่งข่าวนี้มาเจียงอาเฉียนเองก็ส่งจดหมายมายืนยันเหมือนกันค่ะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้นั้นไม่ได้ต้องการจะสร้างสันติภาพกับพวกเราจริงๆเลย พวกมันวางแผนที่จะต่อสู้กับเราตั้งแต่แรกแล้วดูเหมือนว่า มันนั้นจะเตรียมการทุกอย่างจนเกือบที่จะพร้อมแล้วอย่างน้อยๆ กล้าคิดว่าเราควรจะสับมันเป็น8ส่วนในวันนั้นหยวนเอ๋อได้พูดสาปแช่งนะครับ ในระหว่างที่ตัวเองหยิบจดหมายของเจียงอาเฉียนออกมาแล้วก็ปลอเล็กน้อยนะครับ10คนทรงคือมันเป็นรุ่นเดอะนะครับจะบอกว่าเป็นตำนานก็ได้คือมีอายุในอดีตเนี่ย พวกเขาตายไปหมดแล้วเนาะ ถ้าเป็นชื่อเสียงในอดีตเนี่ยคือไม่ได้ด้อยไปกว่าจีเทียนเต้าเลยเนาะก็เป็นตำนานในยุคก่อนหน้าจีเทียนเต้านั่นเองหยวนเอ๋อได้ฟังแบบนั้นนะครับ หลังจากที่เขานั้นได้พูดจบแล้วก็ได้ยื่นจดหมายของเจียงอาเฉียนให้พระเอกสือวูหยาและเจียงอาเฉียนได้แจ้งข่าวเดียวกันในเวลา แบบนี้บอกได้เลยว่าพระเอกนั้นจึงได้ต้องใช้ความคิดในทันทีทุกคนนั้นรู้ดีว่าม่านพลังของจินถิงซานนั้นทรงพลังแค่ไหนศัตรูทั้งหลายที่ต้องเผชิญหน้ากับม่านพลังล้วนแล้วแต่พ่ายแพ้ไปแต่ในตอนนี้นะครับศัตรูของภูเขาหม้อเทียนแห่งนี้นั้น ดูเหมือนว่ามันจะไม่ธรรมดา ด้วยความเชี่ยวชาญทางเวทมนต์คาถาเวทมนต์คุณไสยของคนกลุ่มนั้นแล้วการที่ม่านพลังจะถูกทำลายได้นั้นคงไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นเกินกว่าความสามารถของศัตรูเป็นแน่ลู่โจจะต้องจัดการเรื่องนี้นะครับให้รอบคอบมากที่สุดแล้วยังจะต้องทำยังไงกันล่ะถึงจะต่อสู้กับเจ้าพวกนั้นได้มีทั้งเรนบูเพิงนะครับรวมไปถึง10คนทรงที่เป็นลูกหลานลู่โจในตอนนี้นะครับไม่สามารถรอจนกว่าม่านพลังของตัวเองถูกทำลายไปได้ไม่นั้นบอกได้เลยว่าพวกเราจินถิงซานคงแย่แน่ แต่ว่าพวกเราคือศาลาจินถิงซานแหละนะตั้งแต่เมื่อไรกันที่เราศาลาจินถิงซานนั้นต้องคิดหาวิธีการแบบนี้ลู่โจได้พูดขึ้นมาอีกครั้งเอาล่ะบอกให้หมิงซื่ออินเร่งมือซะและพาฟานซุยเหวินหัวหน้าอัศวินดำมาด้วยถ้าหากเป็นแบบนี้เห็นทีจะต้องสู้กับพวกมันแน่ค่ะท่านอาจารย์ณทิศเหนือของศาลาจินถิงซานนะครับหมิงซื่ออินได้นำเราผู้ฝึกยุทธยิงมาทำความสะอาดรถม้านี่คือรถม้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจินถิงซานรถม้าที่สามารถแหวกว่ายข้ามผ่านท้องนภาได้ รถม้าล่องเมฆานั่นเองคือชื่อของมัน รถม้าคันนี้นะครับมีรูปทรงเป็นวงรีเพราะรูปทรงของมันนั้นได้ช่วยลดแรงต้านลมได้อย่างดีทำให้มันสามารถเดินทางไปบนฟ้าอย่างคล่องตัววัสดุที่ใช้สร้างรถม้าเองก็ยังเป็นวัสดุหายากรถม้าคันนี้นั้นกว้างกว่า100ฟุตและยาวกว่า300ฟุตด้วยกันที่ด้านข้างหน้าของรถม้าเองถูกตกแต่งไปด้วยลวดลายสีแดงอันสลับซับซ้อนและเพราะแบบนั้นรถม้าคันนี้นั้นจึงดูสง่าผ่าเผยและสง่างามเป็นอย่างมาก แม้ว่ารถม้าคันนี้นะครับจะดูมืดมนกว่ารถม้าธรรมดาแต่เมื่อมองแบบผิวเผินใช่แล้ว แต่ถ้าหากเรานั้นได้เจาะเข้าไปในรายละเอียดของมันลวดลายสีแดงอันสลับซับซ้อนทั้งหมดนี้นั้นเห็นได้ชัดเลยว่าพวกมันนั้นถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบระบบเมื่อใส่พลังลมปราณเข้าไปลวดลายพวกนั้นในตอนนั้นเองรถม้าคันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทันทีท้ายสุดแล้วมันก็จะดูเหมือนกับ ดาวตกในยามราตรีนั่นเอง รถม้าคันนี้นะครับแม้ว่าจะถูกลากโดยสัตว์ร้ายแต่ถึงแบบนั้นมันก็สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นและรถม้าที่ขนาดใหญ่แบบนี้เองก็ยังเสียเปรียบหากต้องใช้ในสถานการณ์ที่จะเคลื่อนไหวจริงหมิงซื่ออินนะครับทำความสะอาดรถม้าเสร็จเขานั้นก็ได้ เกาหัวของตัวเองหลังจากนั้นเขาก็บ่นพึมพำ แล้วเราจะใช้รถม้าลอยฟ้ายังไงกันในเมื่อพวกเราไม่มีคนมากพอการขับเคลื่อนรถม้าที่ใหญ่แบบนี้ได้นะครับจะต้องใช้เหล่าผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยอย่างน้อย30คนและต้องใช้ผู้ฝึกยุทธขั้นเสินถึงอย่างน้อย5คนในการขับเคลื่อนในตอนนี้นะครับ ทั้ง3สำนักใหญ่อย่างสำนักหยุนสำนักเทียนและสำนักหลัว รวมพลังกันพวกเขานั้นได้คัดสรรผู้ฝึกยุทธขั้นเสินถึงมาทั้งหมด10คนจากเหล่าสาวกนับหมื่นเพื่อที่จะร่วมมือกับเย่เทียนซินในการจัดการกับลู่โจก่อนหน้านี้แต่ถึงแบบนั้นผู้ฝึกยุทธทุกคนนะครับที่รวมตัวกันมาต่างถูกสังหารไปในกระบวนท่าเดียวเพียงเท่านั้นและพอเป็นแบบนั้นทั้ง3สำนักใหญ่จึงได้สูญเสียกำลังพลไปเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่พวกเขานั้นจะหาวิธีหรือเข้ามาโจมตีจินถิงซานได้ในเร็วๆนี้เจ้ามานี่สิหมิงซื่ออินชี้ไปที่ผู้ฝึกยุทธหญิงคนหนึ่ง เอ๋ท่านหมิงซื่ออินมีอะไรเหรอคะ เอาล่ะมีผู้ฝึกยุทธจากวังจันทรากี่คนกันฮึและในหมู่พวกเจ้ามีคนระดับวรยุทธ์สูงสุดขั้นไหนกัน พวกเรา มีวรยุทธ์สูงสุดขั้นอย่างรู้ค่ะและมีผู้ฝึกยุทธขั้น ฟานเฮยอีก20คนเอ๋พวกเจ้าไม่มีใครที่อยู่ขั้นเสินเถิงเลยอย่างนั้นเหรอเราผู้ฝึกยุทธหญิงได้แต่ส่ายหัวก่อนที่จะตอบกลับพวกเราเคยเป็นผู้ฝึกยุทธ พวกเราเคยมีผู้ฝึกยุทธขั้นเสินเถิงทั้งหมด3คนด้วยกันหนึ่งในนั้นได้แปรพักไปส่วนอีก2ก็ถูกคนของวิหารปีศาจสังหารไปหลังจากที่ท่านหัวหน้าถูกลักพาตัวค่ะ หมิงซืออินได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกกระอักกระอ่วน ถึงแม้ว่าผู้ฝึกยุทธหญิงทั้งหลายนะครับ จะเป็นศิษย์น้องที่เย่เทียนซินเลือกมากับมือ แต่ถึงแบบนั้น กลับมีคนที่กล้าทรยศ นางนั้นช่างน่าสงสารเสียจริง นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้วังจันทราของพวกเรานั้น ได้ตั้งกฎเอาไว้ว่า ผู้ที่เข้าร่วมวังจันทรานั้นจะต้องรักษาความบริสุทธิ์ไว้ ช่างเข้มงวดอะไรเช่นนี้ หมิงซืออินได้ยินนะครับ ก็พูดขึ้นก่อนที่จะจ้องมองไปยังผู้ฝึกยุทธหญิงคนอื่นๆ ในตอนนั้นเอง ผู้ฝึกยุทธหญิงคนเดิมก็ได้โค้งคำนับก่อนที่จะเดินกลับไปทำงาน หมิงซืออินได้ก็หัวอีกครั้งนะครับ ในตอนนี้มีผู้ฝึกยุทธขั้น ฟานไฮจำนวน 20 คนเท่านั้น ถ้าหากจะขับเคลื่อนรถม้าคันนี้ได้ คงจะเป็นการยากเกินไปสำหรับพวกนาง หมิงซืออินในเวลานี้นะครับ ก็ได้ทำการเรียกคนกลุ่มหนึ่งมาใช่แล้ว เขาก็ได้มาถึงในทันที ท่านหมิงซื่ออิน เรียกพวกเรามาอย่างนั้นเหรอ ฟางสงและโจจี้เฟิงต่างก็โค้งคำนับหมิงซื่ออิน เอาล่ะ พวกเจ้าทั้งสองมาดูรถม้านี้สิ พวกเจ้าคิดว่ายังไงกัน ฟางสงและโจจี้เฟิงนะครับ ถึงกับต้องตกตะลึง ฮะ นี่มัน รถม้าล่องเมฆา รถม้าที่ท่านปรมาจารย์จีเตียนเต้า แห่งจินถิงซานนั้นเดินทางไปทั่วทั้งยุทธภพและหลงเปยมาแล้ว แค่ได้ยินเพียงชื่อของมัน ทั่วทั้งดินแดนก็จะต้องสั่นสะเทือนไปด้วยความกลัว เอ๋รู้จักงั้นเหรอ งั้นดีเลย พวกเจ้าอยากจะลองนั่งดูไหมล่ะ ข้าบอกได้เลยว่ามันคงเป็นมันเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายเป็นแน่ แต่พวกเจ้าต้องทำอะไรให้ข้าบางอย่างใช่แล้ว แม้ว่ามันจะเป็นสุดยอดรถม้าขนาดไหน แต่การที่ปล่อยมันไว้กับพื้นแบบนี้น่าเสียดายแย่ สิ่งที่เจ้าต้องทำนั่นก็คือ ช่วยขับเคลื่อนรถม้านี้เพียงเท่านั้น หมิงซืออินพูดออกมาอย่างภาคภูมิใจ เอ๋พวกเจ้ามีอะไรจะพูดงั้นเหรอ ไม่มีขอรับ พวกเราเต็มใจที่จะทำอยู่แล้วศิษย์พี่ โจจีเฟิงและฟางสงต่างก็พยักหน้าตอบรับไปในทันที โจจีเฟิงนั้น ถือว่าเป็นศิษย์ของสำนักดาบสวรรค์ลำดับต้นๆนะครับ เขาเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นเฉิงเติงนั่นเอง ส่วนฟางสงเองก็เป็นผู้ฝึกฝนจากสำนักบริสุทธิ์ แต่ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะมีวรยุทธ์ที่มากกว่าผู้ฝึกฝนขั้นเสินถงธรรมดาทั่วไปอยู่เล็กน้อย แต่ถึงแบบนั้นการขับเคลื่อนรถม้าคันนี้นะครับ ยังไงก็ต้องใช้กำลังคนมากกว่านั้น แล้วศิษย์น้องเล็กล่ะ ดูเหมือนศิษย์น้องเล็กวันนี้จะอารมณ์ไม่ดีอยู่นะ เพราะงั้นข้าคงรบกวนนางไม่ได้แน่ หัววูเตาเองในตอนนั้นนะครับ หลังจากที่เขาได้กลายเป็นผู้โสไปแล้ว นอกจากนี้เขายังมีร่างอวตารดอกบัวหกกลีบด้วยกัน การที่จะให้คนที่มีพลังวรยุทธ์ล้ำลึกแบบนั้นมาขับเคลื่อนรถมา คงจะเป็นการดูหมิ่นพลังของตัวเขาเกินไปหน่อย ศิษย์พี่สี่ เจ้าเย่นะครับ ในตอนนี้ก็เดินมาหาหมิงซื่ออินอย่างเร่งรีบ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ท่านอาจารย์ให้ท่านรีบเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เฮ้ศิษย์น้องอ่ะ ในตอนนี้ข้ากำลังขาดคนอยู่พอดี ถ้าหากนับรวมเจ้าอีกคน เราก็มีผู้ฝึกยุทธขั้นเสินถึง3คนครบแล้ว แต่ข้าคิดว่า เหมือนมันจะยังขาดอยู่คนหนึ่ง มันเหมือนกับแต่ข้ายังคิดว่าเหมือนจะยังขาดอยู่ เหมือนข้ายังขาดอยู่พอดีหมิงซื่ออินได้พูดออกมาพร้อมกับขมวดคิ้วในระหว่างที่พวกเขาคุยกันนะครับลู่โจก็ได้เดินมาถึงยังศาลาทางเหนือ นอกเหนือจากลู่โจก็จะมีฟานซุยเหวินอัศวิน ดำยู่จงและตวนฉานฮงก็อยู่ด้วยนะครับพวกเขาทั้งสามได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาหยวนเอ๋อตวนมู่เซิงและหัววูเต๋าในตอนนี้กำลังเดินขนาบข้างพวกเขาเหมือนกับการคุมตัวนักโทษตอนย้ายเรือนจำ ท่านอาจารย์ท่านปรมาจารย์ ลู่โจมองไปที่รถม้าล่องเมฆานะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พยักหน้าพึงพอใจเอาล่ะพวกเราไปกันได้แล้วหมิงซื่ออินรีบตอบกลับในทันที ท่านอาจารย์เมืองสังทีนั้นอยู่ไม่ห่างจากจินถิงซานนักทำไมเราไม่เดินทางไปที่นั่นกัน ด้วยการใช้รถ ทำไมพวกเราไม่เดินไปที่นั่นกันการใช้รถม้าลอยฟ้าจะดึงดูดศัตรูเกินไปหรือเปล่าหยวนเอ๋อได้ยินแบบนั้นก็ได้หัวเราะคิกคักเฮ้ศิษย์พี่สี่นี่ท่านกำลังบอกให้ท่านอาจารย์ของข้าเดินไปแทนอย่างนั้นเหรอหัววูเต๋าก็พูดออกมาเช่นกัน รถม้าล่องเมคาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วข้าได้ยินมาว่าทายาทของ10คนทรงในตอนนี้นั้นอยู่ที่เมืองถังซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าพวกนั้นเป็นผู้ใช้เวทมนต์คาถาระดับสูงแต่ด้วยพลัง ของรถม้าคันนี้มันจะต้องทำให้เราสามารถพาเวทมนต์ของศัตรูได้เป็นแน่การที่จะเดินทางไปที่นั่นโดยใช้เคล็ดวิชาสุดยอดนั้นคงเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองพลังเกินไปพวกเราที่มีรถม้าก็ควรจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ดีกว่า หมิงซื่ออินถึงกับพูดไม่ออกในตอนนั้นทุกคนก็รีบขึ้นรถม้าผู้ฝึกยุทธอิง หลายคนเองนะครับก็ได้พาฟานซุยเหวินและคนอื่นๆขึ้นรถม้าเช่นกันฟานซุยเหวินที่ถูกนำตัวไปนะครับตอนนี้พูดออกมาจากกล้าหาญ ไม่มีประโยชน์หรอกหน้าที่พวกเจ้าจะนำพาข้าไปด้วยแม้ว่าข้าจะเป็นถึงผู้นำของเราอัศวินดำยังไงซะนางนั่นนะก็คงจัดการพวกเจ้าอยู่ดีชีวิตและความตายไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับข้าอีกต่อไปหุบปากไปซะไอ้นักโทษแบบเจ้าน่ะไม่มีสิทธิ์พามอะไรหรอกหยวนเอ๋อตะคอกใส่หลังจากนั้นไม่นานนะครับทุกคนก็ได้ขึ้นมาบนรถลอยฟ้า ในเวลานี้นะครับหยวนเอ๋อก็พูดขึ้นในทันทีว่าเอ๋ทำไมรถม้าลอยฟ้าถึงไม่ขยับล่ะหมิงซื่ออินในตอนนั้นได้แต่ส่ายหัวนะครับเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากก้มหน้าลงรับความจริง พวกเรายังขาดผู้ฝึกยุทธขั้นศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกคนสองคนด้วยกันถ้าหากไม่ทำแบบนั้นรถม้าคงจะบินไปไม่ได้แน่ลู่โจนะครับโบกมือตัวเองก่อนจะพูดขึ้นหมิงซื่ออินครับท่านอาจารย์เจ้านะขับเคลื่อนรถม้าซะผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเสินเจียอย่างเจ้าสามารถแทนผู้ฝึกยุทธขั้นเสินถึงได้เป็น10คนทำซะลู่โจได้พูดขึ้น หมิงซื่ออินได้แต่บ่นอยู่ในใจนะครับ ไม่มีทางทำไมอาจารย์ทำไมต้องเป็นข้าอีกแล้ว หลังจากนั้นหมิงซื่ออินก็ได้พูดขึ้น ท่านอาจารย์ข้าถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังรุบหลักของจินถิงซานในตอนนี้การที่ให้ข้านั้นใช้พลังของตัวเองกับเคลื่อนรถมาข้าคิดว่ามันออกจะจุดๆๆลู่โจลีมองไปที่หมิงซื่ออินยู่เฉิงไห่นะครับ ยู่เฉิงไห่ได้ทำหน้าที่นั้นมานานกว่า10 ปีเจ้านั้นไม่เคยบ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวหรือว่าเจ้าจะเก่งกาจกว่าเจ้านั่นหรือยังไงลู่โจพูดออกมาอย่างไม่แยแส ศิษย์มิกล้าขอรับศิษย์จะรับหน้าที่นี้ไว้เอง ในที่สุดนะครับหมิงซื่ออินก็ได้ เปลี่ยนท่าทีของตัวเองในตอนนั้นเขาก็ได้เดินไปจับพังงารถม้าเอาไว้ตวนมูซึงได้ลุกขึ้นยืนก่อนที่จะเอามือตบไหล่หมิงซื่ออินและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้อย่ามองข้าเลยศิษย์น้อง ท่านอาจารย์นะสั่งให้ข้าจับดูพวกนักโทษเอาไว้แต่ เจ้านะอย่าทำพลาดก็แล้วกันบังคับรถม้าให้มันคงดีๆด้วยล่ะ ศิษย์พี่สามท่านอาจจะทำเป็นเหมือนคนซื่อตรงแต่ถึงแบบนั้นในใจของท่านไม่ต่างอะไรจากคนที่น่าซื่อใจคดเลย หมิงซื่ออินรู้สึกเจ็บปวดใจมากนะครับจากนั้นเขาก็วางมือไว้บนพังงาก่อนที่จะบังคับรถม้าล่องเมคาให้พุ่งทะยานเมื่อทุกคนนะครับเข้าที่แล้วคลื่นพลังปราณก็ได้ถูกอัดฉีดไปยังรถม้า หลังจากนั้นไม่นานนะครับตอนนี้เสียงออกตัวที่ฟังนั้นกลับน่าประทับใจมากกว่าเดิมพลังลมปราณไหลผ่านลวดลายบนรถม้าและเพราะแบบนั้นเองรถม้าคันนี้จึงส่องสว่างขึ้นมาอีกครั้งพลังลมปราณอันมหาศาลได้ควบแน่นอยู่ ภายนอกจนท้ายสุดแล้วรถม้าคันนี้นะครับมันก็ลอยตัวพุ่งทะยานขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วรถม้าล่องเมคาที่ลอยไปบนอากาศนั้น อยู่ๆก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งผู้ฝึกยุทธหญิงนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นรถม้า ที่อยู่ด้านล่างนะครับพวกนางนั้นที่กำลังยืนมองอยู่มองในตอนนี้นั้นบอกได้เลยว่า หากดูตอนแรกรถม้าล่องเมคาอาจจะดูคล้ายๆรถม้าธรรมดาแต่ในตอนนี้นั้นมันเป็นอะไรที่เร่าร้อนมากยิ่งขึ้นหมิงซื่ออินที่ได้ควบคุมพังงาหลักของรถอยู่นั้นเขาเป็นผู้ที่มองเห็นภูเขาจินจิงซานได้ทั่วทั้งโลกหมิงซื่ออินนั้น ก็ได้เตรียมพร้อมเสร็จแล้วพูดขึ้นเอาล่ะจงพุ่งทะยานรถม้าลอยฟ้าก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเมืองถังซีอยู่ไม่ไกล เจ้าเคลื่อนที่ไปให้ช้าที่สุดล่ะ ลู่โจสั่งการเอาไว้ได้ขอรับท่านอาจารย์ รถม้าลอยฟ้านะครับได้เคลื่อนที่ช้าๆลงและค่อยๆช้าลงคนอื่นๆที่อยู่ภายใต้รถม้าได้แต่จ้องมองวิวทิวทัศน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผืนดินภูเขาป่าไม้และแม่น้ำต่างๆจากนั้นตอนนี้ก็สามารถเห็นเหล่าสัตว์ร้ายที่อยู่บนพื้นล่างได้แสงอาทิตย์ได้สาดส่องลงมาผ่านก้อนเมฆและมันนั้นก็ได้ทอดลงไปสู่ภูเขา หม้อเทียนนะครับ ส่องแสงสว่างลงไปยังจินถิงซาน ผู้อาวุโสหัวพวกเราจะไหวไหม ในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของ ในฝั่งของพระเอกที่3ผู้โสหัวนะครับ เขาก็ตอบสวนมาในทันทีว่า สำนักหยุนมีรถม้าลอยฟ้าอยู่ทั้งหมด2คันด้วยกันหนึ่งในรถม้าลอยฟ้าถูกใช้โดยเจ้าสำนักส่วนรถม้าอีกคันหนึ่งถูกใช้โดยลูกสาวของท่านเจ้าสำนักแม้ว่ารถม้าทั้งสองคันจะรวมพลังกันแต่ถึงแบบนั้นมันก็เทียบไม่ได้เลยกับรถม้าล่องเมคาคันนี้หัววูเต๋าตอบมาตรงๆลู่โจนะครับพูดออกมาอย่างช้าๆมันก็แค่วิธีการออกเดินทางเท่านั้นแหละมันไม่สำคัญมากพอที่เราจะพูดถึงหรอกนะวิธีการเดินทางงั้นเหรอวิธีที่ท่านปรมาจารย์พูดยังไม่ดูทุกข์ร้อนอะไรเช่นเดิมหัววูเต๋าพยักหน้า รถม้าลอยฟ้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไปหัววูเต๋าคิดอะไรบางอย่างนะครับและพูดความในใจออกมา ฟานซุยเหวินในตอนนี้เป็นเพียงนักโทษไร้พลังเท่านั้นพลังวรยุทธ์ที่มีก็ถูกผนึกไว้พวกเราในตอนนี้ กำลังต่อสู้กับลูกหลานของ10คนทรงทำไมพวกเราต้องพาฟานซุยเหวินมาด้วยล่ะ ฟานซุยเหวินนะเป็นผู้นำของเหล่าอัศวินดำเจ้าพวกนั้นนะมีพลังวรยุทธ์ที่ล้ำลึกแต่ถึงแบบนั้นเจ้านั้นก็เต็มใจที่จะคุกเข่าให้กับม่อลี่ลู่โจตอบกลับมาเฮ้ท่านกำลังจะบอกข้าว่าม่อลี่นั้นข่มขู่ฟานซุยเหวินได้อย่างนั้นเหรอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นลู่โจรูปเขาก่อนจะพูดต่อไปจากตอนที่ข้าไปพูดกับฟานซุยเหวินข้าน่ะสงสัยจริงๆว่าผู้หญิงแบบไหนกันที่ทำให้ คนอย่างฟานซุยเหวินผู้นี้นั้นยอมจำนนและไม่กลัวตายได้ขนาดนี้หัววูเต๋าได้สายหัวก่อนจะพูดออกมาอย่างช่วยไม่ได้เฮ้หรือว่าจะเป็นเพราะเวทมนต์คาถา พระเอกของเราก็พยักหน้าอาจจะเป็นไปได้ เป็นไปตามที่คิดสินะหัววูเต๋าตกใจเล็กน้อยวิธีการควบคุมคนที่ชั่วร้ายแบบนี้ให้ วิธีการควบคุมคนที่ชั่วร้ายแบบนี้ได้หายสาบสูญไปนานแล้วข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะปรากฏขึ้นอีกทีในยุคสมัยนี้ได้โลกนี่มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกินรถม้ายังคงเดินต่อไปเมื่อใกล้ถึงเมืองถังซีนะครับในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธนักเดินทางหลายคนก็ได้สังเกตเห็นรถม้าลอยฟ้าเฮ้นั่นมันรถม้าลอยฟ้าใช่รถม้าลอยฟ้าจากสำนักไหนกันนั่น เฮ้ข้ามองไม่เห็นตรงเลย ไม่มีอธิบายหรือว่ามีคำสลักชื่อของที่มาเลยเว้ย เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับเราผู้ฝึกยุทธรุ่นใหม่ที่ จะจำรถม้าลอยฟ้าจะสงสัย และไม่สามารถจดจำรถม้าลอยฟ้าคันนี้ไม่ได้พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะ รู้จักรถม้าล่องเมคาของ จินถิงซานอย่างแน่นอนเมื่อผู้ฝึกยุทธที่มีอายุมากหน่อยนะครับที่มีประสบการณ์เห็นรถม้าคันนี้ตาของพวกเขาก็ต้องเบิกกว้างบ้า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 นะนั่นมันรถม้าล่องเมคารถม้าประจำตัวของปรมาจารย์มหาวายร้ายจีเทียนเต้าแห่งจินถิงซานงั้นเหรอเฮ้อะไรนะท่านผู้โสรถม้าของจีเทียนเต้าแห่งจินถิงซานชิบหายแล้ว เราผู้ฝึกยุทธได้ยินแบบนั้นนะครับต่างแก่จ้องมองด้วยความหวาดกลัวผู้คนนะครับบัดนี้ได้วิ่งหนีในทันทีเมื่อรู้ความจริงเข้าแค่ได้เห็นรถม้าถึงกับต้องวิ่งหนีกระเจิงกันเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้า 149 ถึง 150 บอกได้เลยว่าในตอนหน้านั้น มันจะเป็นตอนที่เพื่อนๆนั้นได้เห็นศาลาจินถิงซานและจีเทียนเต้าพระเอกของเราลู่โจนั้น ต้องประสบพบเจอกับศึกหนัก ที่ตั้งแต่เขานั้นกลับชาติอวตารมาเกิดในร่างนี้นั้น ไม่เคยที่จะต้องรับมืออะไรยากเย็นและน่ากลัวทรงพลังมากขนาดนี้มาก่อน ก็มาเอาใจช่วยนะครับว่าพระเอกของเราจะสามารถรอดจากกับดักเวทมนต์คาถา และ ในส่วนของเราผู้มาเยือนนะครับ อย่างที่เจียงอาเฉียนส่งจดหมายมาบอกในตอนนี้เนาะมันมีเหรินบู้ผงด้วย ก็ไอคนที่เป็นเจ้าสังมาเจ้าวิหารของสำนักมานะครับจำได้หรือเปล่า เจ้าสำนักของวิหารปีศาจใช่ครับ ไอตัวที่เคยส่ง คนที่แข็งแกร่งเป็นอันดับ2นะครับ มายังจินถิงซานแล้วโดนพระเอกของเราตบไปนั่นแหละ แต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันเก่งกว่าไอลำดับ2เนาะ ก็บอกได้เลยว่าอันดับ2เนี่ยมันไปซุ่มซ้อมอยู่เป็นเวลานานนะครับ พลังของมันในตอนนี้นี่คือเหลือเกินมากๆ มาเอาใจช่วยครับว่าพระเอกของเราจะสามารถผ่านพ้นสงครามครั้งนี้ไปได้หรือไม่ แต่ 150 151 152 153 154 155 นะครับ ต่อสู้กันยาวๆกันเลยนะครับ 5 ตอน 10 ตอน ทั้ง ยังมีแขกไม่ได้รับเชิญอีกมากมายนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ 2 คลิป 4 ตอน ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ